กลับมาพบกับ Visa Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาคุยกันก่อนเกมแล้วกันนะฮะคุยกันเร็วหน่อยนะฮะเพราะว่ามันมีสถิติที่เราจะต้องพูดคุยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเยือนสเปอร์ในวันเสาร์นี้นะครับผมก็เป็นนัดที่ 11 แล้วนะครับ สถิติก่อนเจอกันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาชมกันกับคลิปนี้ครับผม มาครับก็ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะครับ 19:30 น.นะฮะเราจะไปเยือนสเปอร์นะฮะที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมโดยสถิติ 5 นัดหลังสุดที่เราเจอกับสเปอร์เป็นอย่างไรบ้างฮะก็เรียกได้ว่าสาหัสสากรรจ์นะฮะเราไม่เคยชนะเขาเลยนะฮะ5นัดหลังสุดนะฮะเริ่มย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ 14 เดือน 1 ปี 2024 นะครับผมแมนยูเราเสมอกับสเปอร์นะ2-2นะฮะและหลังจากนั้นคือแพ้รวดเลยนะฮะเราเปิดบ้านนะฮะรับสเปอร์นะฮะวันที่ 29 เดือน 9 ปี 24 นะครับผมเราโดนสเปอร์ถลุงคาบ้านเราไป3-0นะครับ <laughs> ไม่อยากจะอ่านต่อเลย <laughs> แล้วก็วันที่ 19 เดือน 12 นะฮะปี 2024 เช่นเดียวกันนะฮะสเปอร์นะฮะเปิดบ้านรับแมนยูชนะเราไป4-3นะฮะและข้ามมาที่ปีนี้นะครับผมสเปอร์เปิดบ้านชนะเราอีก1-0เมื่อวันที่ 16 เดือน 2 นะครับและนัดสุดท้ายคือยูโรปาลีกพวกเราจำกันได้แม่นนะฮะเพราะว่าทำให้พวกเราเป็นซึมเศร้ากันไปหลายวันเลยนะครับ 21 เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับเราก็แพ้เขาไป1-0ในศึกยูโรปาลีกนัดชิงนะครับผมก็เจ็บปวดรวดร้าวกันไปนะฮะชาวปีศาจแดงทีนี้มาพูดถึงตารางคะแนนกันหน่อยนะฮะตารางคะแนนตอนนี้ค่อนข้างเบียดกันมากคือเราไม่ได้วัดกันว่าใครจะได้แชมป์อะไรจากตรงนี้หรอกแต่ว่าเรามาดูสถิติกันหน่อยว่านัดนี้ใครชนะ จะกระโดดขึ้นไปอยู่ top four แน่นอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คะแนนเรากับสเปอร์เท่ากันอยู่ที่ 17 แต้มนะฮะสเปอร์อยู่อันดับที่ 5 แมนยูอยู่อันดับที่ 8 นะฮะมาดูผลต่างประตูได้เสียกันหน่อยนะฮะสเปอร์มีอยู่ 17 บวกนะฮะแมนยูมีอยู่ 17 เท่ากันนะฮะแต่ผลต่างมาอยู่ตรงลูกเสียนี่แหละครับสเปอร์เสียอยู่ 8 แมนยูเสียอยู่ 16 ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าตุนไว้เยอะนะฮะตอนนี้ผลต่างบวกเลยสเปอร์อยู่ที่ 9 นะฮะแต่แมนยูบวกแค่ 1 เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครชนะนัดนี้ก็จะกระโดดขึ้นไปเลยนะฮะเป็น 20 แต้มทันทีนะครับผมสำหรับนัดนี้หลายๆคนก็คาดหวังนะฮะว่าเราจะไป แก้เกมได้นะฮะเพราะว่าเราไม่ชนะเข้ามาแล้ว 5 นัดก็หวังว่ามันจะเป็นผลบวกของเราแล้วกันนะฮะให้เราได้ 3 แต้มออกมาจากสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมแล้วกันนะครับยังไงก็มารุ้นมาเชียร์พร้อมกันนะฮะ Visa Channel ก็จะไปที่ร้านบูเวฟรัชดาเช่นเคยนะครับผมนัดนี้ก็จะไปเจอกับคุณแนทนะฮะดูบอลกับแนทแล้วก็คุณหมวยแมนยูนะฮะและน้องชีตจาก ทีมสเปอร์ด้วยนะครับ และยังมี influ คู่ช่องของพวกเรานะคือน้องเชอรี่น้องแพรนะฮะและอื่นๆอีกมากมายนะฮะยังไงก็ไปเจอกันได้ที่ร้านบูเวฟรัชดานะขอบคุณที่ติดตามช่อง Visa Channel นะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ามีอัปเดตข่าวสารยังไง เดี๋ยววีซ่าจะเอาคลิปมาลงให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ